บทความลูกเทวดา เลี้ยงลูกให้เป็นเทวดา โสรยา joy3978 ฝากกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าเลี้ยงลูกให้เป็นเทวดา จะนำพาความเสียใจมาให้ตนเอง อย่าสอนลูกเพื่อให้เป็นคนโดดเด่น แต่จงสอนให้เขาสงบเยือกเย็น และมีคุณธรรม อย่าเลี้ยงลูกด้วยการให้ค่านิยมและสิ่งของ บ้าวัตถุ แต่สอนเขาให้รู้จักอยู่แบบพอเพียง แบบพอดี ครอบครัวจะได้ไม่เดือดร้อน สังคมสงบสุข เด็กสมัยนี้ถูกเลี้ยงแบบเทวดา ไม่ใช่มีแต่ลูกคนรวยเท่านั้น คนฐานะไม่ดีบางคนก็เลี้ยงลูกแบบนั้น ต่างจากสมัยก่อน สอนให้ลูกช่วยทำนา การทำนาสอนให้ลูกมีความอดทน ขยัน และต่อสู้ชีวิต